นำขับ test นะครับก่อนที่จะมาส่งมอบความเร็วที่ 170 นะครับจ้ำคอสะพานนี่แบบไม่มีเป๋เลยนะฮะแล้วสามารถที่จะจ้ำคอสะพานในขณะที่ขับมือเดียวได้ด้วยนะครับก็เปลี่ยนเกียร์ไปได้ด้วยนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่า feeling ของโช้คตัวนี้ดีมากนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถน้องเอกราชนะครับรอส่งมอบที่จังหวัดมุกดาหารนะครับลำนี้เนี่ยนะครับเป็นตัว10 Full Hander เกรด Z นะครับสีเทาเอลบูสนะครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นนะครับ 69,000นะครับพร้อมทำช่วงล่างแล้วก็ตกแต่งให้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะครับว่าตกแต่งอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับครับเรามาเริ่มที่ตัวช่วงล่างด้านหน้าก่อนเลยนะครับที่จัดให้ลูกค้านะครับ fitment นะครับ detail การแต่งเนี่ยนะครับ fitment เนี่ยโหลดลงมา 2 นิ้วนะครับด้านหน้านะครับพร้อมกับเปลี่ยนโช้คนะครับจากโช้คเดิมใส่เป็นโช้ค Profender นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น Profender Jumbo นะครับกระบอกขาวแดงนะครับขนาดลูกสูบ 65 มิลนะครับแกน 18 นะครับซึ่งจะใหญ่กว่าแกนเดิมที่มาจากโรงงานคือ 16 มิลนะครับแล้วก็พร้อมกับกระบอกสูบ57 มิลด้วยนะครับให้ feeling การขับขี่ที่หนึบนุ่มนะครับไม่วืดไม่หวือนะครับคือแบบไปแบบนิ่งๆแน่นๆเลยนะครับจ้ำคอสะพานได้ดีนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยก็แต่งเสร็จแล้วก็ลองไป นำขับ test นะครับก่อนที่จะมาส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขับความเร็วที่ 170 นะครับจ้ำคอสะพานนี่แบบไม่มีเป๋เลยนะฮะแล้วสามารถที่จะจ้ำคอสะพานในขณะที่ขับมือเดียวได้ด้วยนะครับก็เปลี่ยนเกียร์ไปได้ด้วยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่า feeling ของโช้คตัวนี้ดีมากนะครับพร้อมกับตัวลูกหมากกันโคลงนะครับที่เราใส่ให้ลูกค้านะครับเพราะว่ารถเดิมๆเนี่ยนะครับลูกหมากกันโคลงตัวเดิมเนี่ยมันจะงัดขึ้นเวลาที่เราโหลดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเหล็กกันโคลงเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนจากตำแหน่งเดิมนะครับเวลาขับเนี่ยมันจะสมรรถนะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือเวลาเข้าโค้งเนี่ยนะครับคือที่ว่าเข้าโค้งขวาล้อซ้ายมันจะบานออกมันจะทำให้การควบคุมรถเนี่ยควบคุมได้ยากนะเพราะว่า เหล็กกันโคลงเนี่ยไม่ได้อยู่ระนาบเดียวกันนะครับมันผิดตัวเหล็กกันโคลงตัวลูกหมากกันโคลงเนี่ยมันผิดเพี้ยนจากตำแหน่งเดิมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนลูกหมากปรับระยะให้มัน คุมเหล็กกันโคลงเนี่ยให้อยู่ระนาบเดียวกันตลอดเวลานะครับเพราะเวลาขับปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะทำให้ รถเนี่ยนะครับสมดุลขึ้นเนาะตัวนี้เนี่ยที่เราแก้ให้ลูกค้าไปนะครับลูกหมากกันโคลงเนาะและในส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นล้อเทคนิคผมวิ่งด้วยเป็นล้อเบานะฮะรีดเบาตัวงานเจนะครับตัวนี้เป็น T37 ก้านยกสีเทากันนะครับหยอดแดงนะครับขนาด 9 นิ้วนะครับออฟเซ็ต0ไม่ล้นนะครับรัดเข้ากับยางตัวเลนโซ่นะครับบอกเลยว่ายางตัวนี้เนี่ยหนึบนุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับที่นิยมใช้กันเหมือนกันนะตัวนี้เนี่ยเป็นลายไฟนะครับรีดน้ำได้ดีนะเบอร์ 25/5 และที่สำคัญนะครับค่า tread wear นะฮะตัวนี้นี่บอกไปถึงเรื่องของการยึดเกาะถนนความนุ่มนวลเลยนะครับ tread wear ยิ่งน้อยการยึดเกาะถนนยิ่งดีนะครับยางก็จะยิ่งนุ่มนะครับ tread wear เนี่ย240 ปกติแล้วเนี่ยยางไซส์เบอร์ 55 เนี่ยนะครับ tread wear โดยทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 360 หรือว่า 460 เลยนะนี่นะครับ ก็บอกเลยว่ายางตัวนี้เนี่ยยึดเกาะสูงเข้าโค้งอะไรเนี่ยดีแน่นอนนะครับหนึบนะฮะไม่มีแป๊ดแน่นอนนะครับสำหรับตัวยางเลนโซ่ครับแนะนำใช้เลย ครับสำหรับในส่วนของด้านหลังรถท้ายรถเนี่ยนะครับก็โหลดลงมานะครับ fitment อยู่ที่ 4 นิ้วนะครับเรามีการย้ายแหนบนะครับแล้วก็มีการใช้เทคนิคการดัดแหนบพิเศษพิเศษให้ลูกค้านะครับมีการเปิดปลายแหนบนะครับเพื่อความนุ่มนวลนะครับนำไปขี่แล้วไม่แข็งไม่กระด้างรับประกัน 100% นะครับว่าไม่แข็งไม่กระด้างแน่นอนนะครับคือหลายๆที่เนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยผมเจอบ่นเยอะบ่อยมากนะครับเกี่ยวกับ ทำแล้วรถแข็งรถอะไรเงี้ยนะครับบางคันผมก็ไปแอบดูผมก็โอ้ตัวแผ่นตัว น้ำหนักเขาไม่ได้เปิดปลายแหนบให้ลูกค้านะครับมันก็เลยทำให้รถเนี่ยแข็งนะฮะมันจะเหมาะกับรถที่แบบบรรทุกจ๋าอย่างเดียวนะฮะตัวนี้ก็เป็นเทคนิคของเราโดยเฉพาะนะครับจากช่างผู้ชำนาญงานที่มีประสบการณ์สุดยอดอยู่แล้วนะครับสำหรับช่างต้อมนะฮะในการรีดแหนบของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเรื่องของแหนบนี้หายห่วงนะฮะมีรับประกันให้ด้วยนะครับ1 ปีนะครับและในส่วนของตัวโช้คหลังเนี่ยก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเช่นกันนะครับก็เป็นตัวคอมพิวเตอร์จัมโบ้เนาะกระบอกขาวแดงนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแกน 18 นะฮะก็หนึบแน่นอนนะฮะแกนใหญ่ขึ้นจากโช้คที่มาจากโรงงานนะครับและในส่วนของเพลารถสิ่งสำคัญเลยนะฮะจะต้องมีการแก้ไขให้ลูกค้าด้วยก่อนที่จะส่งมอบหรือตอนที่ติดตั้งเนี่ยนะครับต้องมีการแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนะฮะและที่สำคัญเรามีการแก้ระยะนะครับให้ล้อเนี่ยอยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับเพราะว่ารถ ที่ โหลดลงเนี่ยล้อเนี่ยมันจะเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการตั้งองศาเพลานะครับให้ล้อเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางซุ้มตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานเพื่อสมรรถนะของรถนะครับเวลาที่ตกหลุมหรือว่าขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันส่งผลได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการวัดระยะนะครับให้ล้อเนี่ยนะครับมันอยู่ในกึ่งกลางแบบว่ากึ่งกลางตัวรถนะครับล้อไม่ล้นออกมาจากนอกรถคือล้อฝั่งซ้ายฝั่งขวาเสมอกันนะฮะก็บวกลบอยู่ประมาณไม่เกิน5 มิลนะครับเรามีการตั้งให้ลูกค้าไปเสร็จเรียบร้อยเลยคือล้อเนี่ยมันจะยื่นแบบเท่าๆกันนะครับเนาะฝั่งซ้ายฝั่งขวาล้อจะยื่นเท่าๆกันโอเคนะครับและในฟิล์มที่ติดให้ลูกค้าไปตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัว Extra Ceramic นะครับแบรนด์เดียวกับเดมิน่านะครับรับประกันให้7 ปีนะครับเป็นแบรนด์เป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับบานหน้า 40 นะครับรอบคัน 60 นะครับ แบบนี้เลยนะครับขับแล้วเคลียร์สายตานะครับไม่มืดมากนะฮะนี่ครับ แล้วก็ใส่กระบะไรเดอร์ให้ลูกค้าพร้อมด้วยคันนี้มีพิเศษติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะฮะวันนั้นผมลองขับไปที่อาร์พิสิทธิ์ใช่ไหมไปเปลี่ยนแม็กนะฮะโอ้โหรถ2ตัวเครื่อง 2.2 เนี่ยแรงอยู่แล้วนะใส่คันเร่งไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยโอ้โหเครื่อง 3,000 เลยครับ feeling เนี่ยใช่เลยเครื่อง 3,000 แต่นิดเดียวครับโอ้โห ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ยกล้อนะฮะก็ลูกค้าท่านที่สนใจโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ detail การตกแต่งนะครับรายละเอียดนะครับ ที่แบบ คุณภาพแบบนี้ก็เชิญมาที่พี่บีเท่านั้นนะครับ ก็ขอแนะนำว่านะครับคุยกับผมแล้วนะครับจัดช่วงล่างแบบนี้แล้วนะครับ จะไปซื้อที่ไหนก็นะครับก็ซื้อได้ไม่ใช่นะฮะถ้าอยากได้ fitment นะครับ detail การแต่งแบบนี้ feeling การขับขี่แบบนี้ต้องมาที่ผมที่เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเอารายละเอียดของผมไปให้ที่อื่นทำยังไงก็ไม่เหมือนนะครับที่สำคัญนะครับ เรามีการทดสอบทดลองให้ลูกค้าด้วยนะก็ฝากด้วยนะครับโปรโมชั่นคันนี้นะครับตัว Z ดาวน์ต้น 69,000นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 13,200 บาทนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้พี่เอกนะครับรับหน้าที่เป็นผู้พาชมรถรอบคันเลยครับ สวัสดีครับ